Surprise, motherfucker.
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Mod One Piece นะครับ part ที่ 23 แล้วนะครับ <laughs> โอ้ยยังมีฮอจอดตั้งอยู่ไหม นึกว่าจะหายไปแล้ว ลืมแล้วนะผมไม่ได้เล่นนานแล้ว นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นผมจะเล่นค้างเอาไว้ครับผมกะจะทำ End นะครับ เป็น The End เกมนะครับ ก็คือนี่ครับ craft ดวงตา Enderman อ้าว เอาดวงตา อ๋อ อยู่ในกล่อง อ๋อ ลืม นะครับ พอดีว่าไม่ได้เล่นนานแล้วครับ ลืม แป๊บ แนวอันนี้อยู่นี่ โอเค ครับไป44ชิ้นนะครับ แล้วก็ผมไม่เคย ไปรู้ แล้วก็ไม่เคยเล่นแบบ End มาเลยนะครับ ก็คือผมไม่รู้เลยนะครับว่า วิธีการที่จะหา End หรือว่าทำประตู End เนี่ย ทำยังไงนะครับ แต่ว่าผมก็ไปดูคลิปมานะ เขาบอกว่าปล่อยลูกตา Enderman นะครับ ลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะแบบขยับไปหา เหมือนกับเป็น dungeon นะครับ อย่างเงี้ยฮะ เห็นป่ะ มันจะลอยไป แล้วมันก็จะ ล่วงปุ๊บ แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ จนกว่าเราจะเจอครับ โอ้โห ถือว่าเป็นการลงทุนมาก น่าจะอยู่ประมาณทางนี้แหละครับ เนี่ย ปล่อยไปครับ ปล่อยไป ต้องเก็บไว้ครับ ต้องเก็บไว้ <laughs> มันจำเป็นนะครับ นี่ดีเนี่ยที่ว่าเราบินได้ครับ ถ้าเราบินไม่ได้นี่น่าจะลำบากมากกว่านี้ครับ อ้าว อยู่ไหนแล้ว โอเค ปล่อยต่อไปครับ แล้วก็รอเก็บ โอเค เอาเป็นว่าผม ขอตัดคลิปไปช่วงที่อาจจะบังเอิญเจอเลยละกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกจะนานมาก แน่ๆเลย คุณผู้ชมครับ รู้สึกว่าเราเหมือนจะ <laughs> โอ้ยแตกเหลือ18อันแล้วเนี่ย เหลือไว้ตูบ้างเหอะ รู้สึกเราจะเจอแล้วนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนี่ครับ นี่มันลอยไปด้านล่างแล้ว อย่าแตก อย่าแตก ขอเหอะ นะ เก็บไว้ให้ตูบ้าง ว่าแต่ตูลงน้ำไม่ได้เนี่ยว่ะ โอ้ชิบหายแล้ว รู้สึกจะอยู่ในน้ำครับผม นะครับ แอนเนี่ย โอเค เมื่อกี้ <laughs> มีธุระนิดหน่อยครับ เพื่อนโทรมา เรามาสำรวจดูต่อครับ รู้สึกเราสายโลเกียใช่ป่ะตอนนี้ เผลอๆขุดเจอลาวาก็ไม่น่าจะตายแล้วมั้ง โอ้ ลืมพา pickaxe มา เอ้ย ลืมพาจอบ มา ลืม อันเนี้ย เน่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 เจอแมลงแล้ว แมลงที่ไม่เคยเห็นบนบก ท่าทางเราจะเจอแล้วครับ นี่มันดันเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ลืมพาไฟเอาไฟพามา ประตูนี่ลืมตลอดเลย นี่ครับเราเจอแล้วครับ ทางเข้าสู่อควาเรียมไม่ใช่นั่นมัน สวนน้ำนี่ไง ว้าว รู้สึกมันจะปนกับ ดันเจียนใช่ป่ะ ปนกับถ้ำอ่ะ นะครับโอ้โห เราตูจะหาห้องเจอได้ยังไงเนี่ย โอเครู้สึกว่าเราต้องปล่อยอีกไปนะครับปล่อยอันเนี้ย ดวงตา Enderman ไปแล้วเราจะเจอเองครับ เพียงแต่ว่าผมไม่อยากปล่อยไปมากกว่านี้แล้วไงกลัวว่ามันจะแตกหายไปครับผมกว่าผมจะล่า Enderman มาได้เนี่ยแต่ละตัวมันลำบากลำบาก มันก็ใช่ว่าจะหาง่ายๆสักหน่อยไอ้ Enderman เนี่ย นะครับ กว่าจะหาได้ตั้ง44อัน เล่นเอานี่เหงื่อตกเลยนะครับถึงจะจำไม่ได้แล้วว่าหาไว้ตอนไหน นะเพราะว่าผมเล่นไว้นานแล้วผมแล้วก็เพิ่งมาเล่นเอาก็ตอนนี้แหละฮะ ปล่อยสักลูกแล้วกัน <laughs> อ๋ออยู่ข้างบนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเอาลูกตากูคืนมาด้วย ไปไหนวะ ขอเหอะเดี๋ยวมันหมด เดี๋ยวมันเอาไปใส่ในจบไม่ได้ จบแอนไม่ได้เดี๋ยว เฮ้ย เสียง Enderman โอ้โห ตอนนี้ขอไม่อยากมีเรื่องครับ เนี่ยมาค้นก่อน <laughs> โอ้โคตรคุ้มเลย โอ้ย เจอเหมืองด้วยนี่ว่า โอ้นี่มันชกสองเด้งเลย แต่ไม่เอาครับไปดิอ่ะจ้องตาแล้วเนี่ยมาเลย มาเลยตูข้ามแล้ว44กว่าตัวเอ้ยไม่ดีต้องมากกว่านั้น เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ว่า drop ซะตลอดใช่ป่ะ โอ้แต่ว่าเสียงก็ยังสยองครับแล้วก็กระตุกด้วย เฮ้ยทางนี้เปล่า โอ้ย รู้สึกกระตุกจังเลยครับแบบน้ำขอออกแล้วเข้าใหม่แป๊บ โอเคกระตุกอีกไหมน่าจะไม่แล้ว อ่ะ ดวงตา Enderman โปรดนำทางต่ออีก เอ้า ไปไหนอย่าใช้เยอะเดี๋ยวมันหายหมด14อันแล้วเนี่ย เอาอยู่ด้านบนอีกเหรอ โอ้นึกว่าอยู่ด้านล่าง นี่ต้องขุดอีกแล้วใช่ป่ะ <laughs> โอ้เรื่องเยอะเนี่ย จะจบเกมทั้งที ยอมขุดสักหน่อยครับ เพื่อสรรเสริญบารมี ประมาณนี้ได้ป่ะหรือต้องขุดอีกครับ ไหนว่าโปรชิเนะ ฟึบ <laughs> ไปทางไหนวะ น่าจะทางนี้แหละ คิดว่านะ ขุดไปเรื่อยๆครับเหมือนกับ เดินตามสิ่งที่ไม่มีตัวตนยังไงอย่างนั้น แชร์สุดท้ายแล้วนะครับรู้สึกเดี๋ยวเปลือง เดี๋ยว มีขึ้นชั้นบนทางไหนได้บ้างเนี่ยเฮ้ยนี่ไง คือผมขี้เกียจขุดแล้วไงครับเดี๋ยวยิ่งขุดมันจะ แล้วก็ตอนใช้ดวงตา Enderman เนี่ยเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวมันมีปัญหา แล้วก็ฟลุปเอาหายไปจาก <laughs> มาทางไหนไปทางไหน มันบอกอยู่ด้านล่าง ใช่ครับใช่ใช่แล้วอ้าว ตรงนี้เหรอ มันบอกอยู่ทางนี้ครับหรือเปล่า อ่ะที่โล่งหน่อย ไหนวะครับ มันบอกอยู่ประมาณตรงนี้ฮะ มันบอกอยู่ประมาณตรงนี้ครับ น่าอยู่ด้านล่าง อีกชั้นหรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช่ก็น่าอยู่ชั้นบนแหละฮะ เอ้ยเอ้ยนี่ไงหินเขียว เฮ้ยนี่เปล่า ใช่นี่เปล่า โอ้ยแต่ว่า <laughs> เขาวงกตอีกแล้วแฮะ จะเวียนทำไมเนี่ย เอ้หรือว่ามันพยายามจะบอกใบ้ว่า อยู่ชั้นนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมไม่เคยเจอนะครับนี่คือเจอครั้งแรกในการเล่น Minecraft เลยเนี่ย จากการไปดูคลิปมาผมนี่ตกใจมาก แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ชั้นล่างนะ มันน่าอยู่ประมาณชั้นนี้หรอก อ๋อนี่กล่องใหม่หรอกเหรอ นึกว่ากล่องเก่า นี่ก็ด้วยใช่ป่ะเยสมีทอง มีทองก็บุญแล้วอันนี้ไม่เอาดีกว่าครับ กินพื้นที่ช่อง ด้านล่างนี่ไงมีต่ออีก แต่เดี๋ยวก่อนขอเช็คแถวๆนี้ก่อนนะครับเราจะเช็คให้เอาให้หมดเลยนะ รู้สึก part นี้จะยาวๆมีเหมืองด้วยมันปนกับเหมืองครับอะไรมันจะ พอเหมาะให้หายากสักขนาดนี้ เนอะ <laughs> เดิมทีเนี่ยมันก็หายากอยู่แล้วเนี่ยแบบไอ้ dungeon เนี่ย นี่แม่งมีเหมืองมาปนอีก โคตรกลมกลืน นี่มันทะลุไปเหมืองแล้ว ต้องกลับไปครับกลับไปในพวกที่มันเป็นหินเขียวอะเนี่ย เป็นหินอย่างเงี้ยครับ เฮ้ย จะรู้ไหมเนี่ย <laughs> เราต้องการ Enderman ดวงตา Enderman อีกกี่อันก็ถึงจะเจอประตู ฟันนี่อ่ะ ประตูปิดปุ๊บไม่เอาครับไม่เอาลก ชิบหายหลงแล้วทางไหนแล้ววะ ทางประจำหลงแล้วครับ เดินมั่วเกิน โอเวนเฮ้ยกองหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงมันติดบั๊กอยู่ นี่มี redstone แล้วก็เมล็ดฟักทองโอ้ หมดเอ้ยโอ้โหขอบคุณมาก แล้วไฉนเจ้าถึงมาอยู่ตรงนี้ นี่มันสปาวอะไรวะเนี่ย อ๋อไอตัว อะไรนะปลิงแล้วกันเรียกมันว่าปลิงแล้วกัน มันคล้ายๆปลิงดี นี่ครับมันใส่ไว้1อันแล้ว แต่ว่าเรามีแค่3อันนะครับเอ้ยอ๋อมันมีแบบมันแยกครับเรารวมไปไม่ได้ครับมันเป็นบั๊กนะครับของ mod One Piece เนี่ย โอเค อ่ะใส่ไว้ปักปักมันจะพอไหมเนี่ย ขอให้พอเถิด โอ้ชีวิต จะเอ็นทั้งที โอ้ อ้าว ไปเป็นสิ่งบูชายันได้ครับ ป่าผมเล่นมุกอะนะโอเค ผม mark ไว้ก่อนดีกว่าถ้างั้น mark นะครับเป็น แอนคราวนี้ยังไงแล้วก็มองเห็นครับต่อไปก็ต้องใช้เวลาฆ่า Enderman <laughs> แล้วก็เอามา craft อีก ต้องฆ่าอีกประมาณ2ตัวแล้วมั้งนะครับแล้วก็เอามา craft มัน craft ไงแล้วว่าลืมแล้วรู้สึกจะใช้แท่งเหล็กไฟนะไปหลอม แล้วก็จะได้ เป็นเหมือนกับเป็นเศษไฟอ่ะ นะฮะจำไม่ได้แล้ว ลืมหมดแล้วเนี่ยการ craft อะไร เหล็กไฟนี่ นี่ครับ craft เป็นนี่ฮะเป็นดวงตา Enderman ต้องได้ไข่มุก Ender ก่อน อยากรู้ป่ะว่าการ End โดยใช้ mod One Piece เนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้นะครับบางทีมันอาจจะเกิดการบั๊กจนเครื่องน็อกไปเลยเฮ้ยทอง เจอทองแล้ว นี่ก็ยิงจังมันปะ ฆ่าไหม ทองทองทอง มีนี่ยังไงแล้วก็เปิดกล่องได้2กล่องนะครับเพราะตอนนี้เรามีอยู่4หรือเปล่า เนี่ยมีอยู่6ครับได้2ดอกก็เปิดได้2กล่องนะครับ หุยมรกตโอ้โหเล่นมาตั้ง23 บาท เพิ่งเคยเจอ โอ้ my god มันใช้ทำอะไรได้เนี่ยแต่ว่า รู้สึกจะใช้แลกเป็นเงินกับ NPC ใช่เปล่า ที่เหลือใช้ทำอะไรไม่ได้เลย โอเคอย่างน้อยเราก็เจอของนะครับก็ยังดีกว่าไม่เจออะไรเลย ขุด <laughs> เป็นหลุมลงขี้ นี่ครับเอาขี้ลงไป นี่ด้วยเราไม่ต้องการเอ้ยหินอย่างนี้ก็น่าสนนะเอาไปสร้างบ้าน เอาไปอัปเกรดบ้าน สักกันหน่อย ไป แล้วก็เปิดกระเป๋า เอาทองไปเก็บ ถังน้ำมันเก็บไม่ต้องใช้นี่ด้วยแอปเปิลด้วย นี่ด้วย อันนี้ด้วย แล้วก็เงินไม่ต้องใช้หรอกเพราะว่าไม่มี การ craft เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเราไม่มีโต๊ะ craft แล้วจากนั้นก็เป้าหมาย ต่อไปก็คือหาทองกับหา Enderman นะครับ หาทองนี่ตอนนี้เป็นผลพลอยได้นะครับส่วน Enderman คือเป้าหมายหลัก แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับว่าเราจะหลงนะเรา mark เอาไว้แล้วนั่นฮะ เป็นสีอย่างนั้นเนี่ย แล้วเหมืองข้าอยู่ไหนแล้วล่ะเนี่ยเฮ้ยทอง เยี่ยม รู้สึกจะเจอบ่อยๆ ช่วงนี้เริ่มมีโชคครับมีโชคมีชัย <laughs> มีก้อนเดียวเนี่ยนะ เฮ้ยเจอเหมืองแล้ว ผมว่าผมหาทองจากกล่องสมบัติดีกว่า นะครับรู้สึกง่ายกว่าเยอะ ทางนี้ดีกว่าทางนี้รู้สึกจะไม่ตัน ไปต่อได้อีก เยอะนี่ไง อ่าน เกาะเหล็ก มานี่ผมไม่คิดจะเลี้ยงเลยครับเพราะว่าผมบินได้ นะครับจะเลี้ยงมาไว้ทำไมภาระเปล่าๆเลย <laughs> ทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวซ้ายไปโอเค ย้อนกลับเลย ทางนี้ ไม่น่าจะมีอะไรหรอกทางขาดด้วยซ้ำไป เอ้ย ลำบากหน่อยแต่เพื่ออนาคตภายภาคหน้าเอ้ยเจอเห็ด ก็เจอมาเยอะนี่ว่ะเห็ดเราไม่ต้องการนะตอนนี้เรายังไม่อยากทำน้ำซุป นะ โอ้ยเจ็บจุงเบยถ้าตูไม่อมตะนะ ทอง โอเคขุด ปึ๊บมีก้อนเดียวแล้วทำไมมันชอบแยกอย่างนี้ เอ้ยนี่มันรอยแยก รอยแยกเนี่ยนะมันมักจะมีทอง เพชรแล้วก็มรกต นี่มรกต มรกตมรกต โอเคมีอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ยมันต้องมีมากกว่านี้ดิอุตส่าห์เจอแบบอลังการงานสร้างทั้งที่ โอ้โห ขอบคุณครับเจอเพียบเลย นี่ครับทองอีกได้หลายกล่องแน่ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วครับ ที่เหลือก็เป็นเงินแล้วก็หินไคโล โอเคผมว่านะครับการจะหา Enderman เนี่ยต้องหาในพื้นที่โล่ง ซึ่งอยู่ด้านบนนะครับโอ้ลาวา ลาวามันไม่สว่างมีงี้ด้วย ลาวาบักนะครับ โอ้โหจะแยกเยอะไปไหน สี่แยกเหรอสี่แพร่งเหรอครับเนี่ย น่ากลัวมากนะครับทางแยกเยอะเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่าผมพลาดอะไรหลายๆอย่างมาเยอะเลย <laughs> ผมเลยไม่อยากเจอรอยแยกเยอะ นะเพราะว่ามันทำให้ผมปวดหัวในการค้นหา ถึงขั้นเครียดเลยโอ้จะไปทางไหนดีเนี่ย เอาเป็นวาร์ปกลับบ้านดีกว่าอะไม่ไหวแล้วกดดันไปหาเป้าหมายหลักเราดีกว่าคือ Enderman เฮ้ย นะฮะ เดี๋ยวเรายังมีก้อนทองเหลืออยู่เปล่า เหลืออยู่4ก้อน4แท่งโอเคได้อยู่ Enderman รู้สึกจะอยู่ในที่โล่งๆรู้สึกว่าวันนี้นะครับ Enderman จะจำศีลนะครับหลบอยู่ในหลุมครับก็เลยไม่ค่อยโผล่มา เฮ้ยก็เลยหาไม่เจอสักตัวเลยเนี่ย นะครับที่โล่งๆนะเนี่ย โอเคครับผมว่านะครับเดี๋ยวผมค่อยไปหานอกรอบแล้วกันนะครับแล้วก็ part หน้าเนี่ยผมจะมาเปิดประตูแล้วก็เข้าไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะไปต่อ part หน้านะฮะ